ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมในเกม Fae Farm นะครับ วันนี้ผมจะมาแชร์ สิบสาม เรื่องที่ควรรู้สำหรับเกมนี้กันนะครับ เรื่องที่หนึ่งนะครับ ก็คือเกมนี้เนี่ยมันจะมีพวกเบอร์รี่นะครับ ให้เก็บตามข้างทางค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะงั้นเนี่ยเวลาเราเก็บเบอร์รี่มานะครับ เราอย่าเพิ่งกินหรือเอาไปขายนะให้เราเอาไปย่างก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะมีเอ่อแคมป์ไฟให้ตั้งแต่ต้นเกมนะครับ ก็คือแคมป์ไฟอันนี้นะครับ เนี่ยมันจะสามารถเอาพวกเบอร์รี่เนี่ยมาย่างได้ แล้วก็จะได้ energy เนี่ยจากสองแต้มจะเปลี่ยนเป็นเจ็ดแต้มนะครับ แล้วก็ราคาขายจะเพิ่มขึ้นด้วย เพราะงั้นเนี่ยให้เราเอามาย่างก่อนแล้วค่อยเอาไปขายนะครับ อ่า ต่อไปนะครับเรื่องที่สองนะครับ สมมติว่าเราใช้ stamina หรือใช้ mana จนใกล้หมดแล้วเนี่ย มันจะมีคีย์ลัดขึ้นมานะครับ ผมลองให้ดูแล้วกัน รวมถึงเลือดด้วยนะครับ เวลาโดน monster ตีเนี่ย มันเวลาเลือดลดไปเยอะๆเนี่ย มันจะมีคีย์ลัดขึ้นมาให้เรากดเติมเลือด เวลา stamina จะหมดก็จะมีคีย์ลัดขึ้นมาให้กดเติม stamina mana ก็เช่นเดียวกันนะครับ เนี่ยครับ มันจะมีคีย์ลัดโผล่ขึ้นมาให้เรากดเติมได้เลยเวลาใกล้จะหมดนะครับ เพราะงั้นเราไม่จำเป็นจะต้องเปิดกระเป๋าแล้วก็กินยากินอาหารอะไรอย่างนี้นะครับ ไม่จำเป็นนะครับผม ต่อไปเรื่องที่สามนะครับ เรื่องเกี่ยวกับการผสมดอกไม้นะครับ ดอกไม้เกมนี้เนี่ยจะมีทั้งหมดหกชนิดนะครับ แต่ละชนิดเนี่ยจะมีสิบสองสีเป็นสีแบบ แบบผสมเดี่ยวอย่างเงี้ยนะครับ ตรงนี้มันจะมีสัญลักษณ์ข้างๆเป็นรูปใบไม้สีเหลืองสองใบ ก็คือเป็นสีเดี่ยวเป็นสีเหลืองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ กับสีผสมนะครับ อีกหกสี วิธีการที่จะผสมดอกไม้นะครับ ก็คือให้เราเอาสองดอกมาอยู่ข้างๆกัน อย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่นนะครับ สมมุติว่าผมอยากผสมสีขาวกับสีแดงอย่างนี้ ผมก็เอาขาวกับแดงมาไว้ข้างๆกันอย่างนี้นะครับ หรือไว้ข้างๆกันอย่างนี้ก็ได้นะครับ <coughs> มันก็จะมีสิทธิ์ที่สี่ช่องตรงนี้นะครับ จะออกมาเป็นสีชมพูนะครับ แล้วถ้าสมมุติว่า เอ่อ อย่างดอกลิลลี่เนี่ยซื้อมามันเป็นสีขาว แล้วเราอยากได้สีอื่นอย่างเงี้ยนะครับ เราก็เอาไปไว้ใกล้ๆกับสีอื่นก็ได้ อย่างเช่น เอาไปไว้กับดอก ดอกอื่นๆน่ะ ที่มันเป็นสีอื่นอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะมีสิทธิ์ที่ดอกลิลลี่จะออกเป็นขาวเขียว ซึ่งขาวเขียวเนี่ยในเกมเนี่ยมันไม่มีการผสมกันนะครับ มันก็จะกลายเป็นแบบขาวเขียวเฉยๆ อย่างเงี้ยเหมือนกันนะครับ มันก็เป็นขาวฟ้าเฉยๆ โดยที่มัน ยังเป็นดอกไม้เดิม ทีนี้เราก็ไปคู่กับอันอื่นต่อเพื่อให้มันผสมกันออกมาเป็นสีอื่นอีกอะไรนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ อ่า ประมาณนี้ เรื่องที่สี่นะครับ ผักเกมนี้นะครับ มีความสำคัญมาก ก็คือผักในเกมนี้เนี่ย เอ่อ มันจะมีทั้งหมด สามสิบหก ชนิดนะครับ ซึ่งเมล็ดที่เราสามารถซื้อได้เนี่ยจะมีแค่ หก ชนิดนะครับ เอ่อ ผมเปิดให้ดูดีกว่า จะอยู่ในหมวดไหนวะนี่ <laughs> Farming อยู่ไหนเอ่ย นี่นี่นี่ Gardening โอเค เนี่ยครับ มันก็จะมีไอ้ที่มันเป็นถุงสีเนื้อ อันเนี้ยนะครับ ถุงสีน้ำตาลอ่อนๆเนี่ย ก็คือผักที่เราสามารถซื้อได้นะครับ จะมี หก ชนิด แล้วก็ผักชนิดอื่นๆ ที่เรา ซื้อไม่ได้เนี่ย เราสามารถปลูกขึ้นมาเองได้นะครับ โดยการใช้ปุ๋ยอันนี้นะครับ ปุ๋ยอันนี้มีความสำคัญในเกมนี้ค่อนข้างมากเลยนะครับ ก็คือปุ๋ย Magic Crop Swap นั่นเองนะครับ อย่างเช่นสมมุติว่า เราอันนี้เป็นแปลงผักธรรมดาครับ อันนี้ผมอยู่ในหน้าหนาวเนาะ ถ้าผมเอาผัก พื้นฐานที่มีอยู่หกชนิดมาปลูก แล้วก็ใส่ปุ๋ย Magic Crop อ่ะ มันจะมีสิทธิ์ที่ผักพวกนั้นเนี่ยจะกลายเป็นผักฤดูหนาวนะครับ เสร็จแล้วพอเราได้ผักฤดูหนาวมาจำนวนหนึ่งแล้วเนี่ย เราก็เอามาทำเมล็ดนะครับ เอามาทำเมล็ดในโต๊ะทำเมล็ดอันนี้ มันก็จะได้ เป็นเมล็ดผักฤดูหนาวเสร็จแล้วเราก็สามารถปลูกต่อได้ อ่า นี่เป็นต้นนะครับ ส่วนอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ อัน อันนี้จริงๆแล้วอ่ะมันเป็น มันเป็นปลา ปลา <laughs> แปลงผัก เปนะครับ หรือว่าอีก อีกที่หนึ่งก็คือมันเป็นเนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นจะมี ที่ปลูกผักที่ที่สองอยู่นะครับ ซึ่งเป็น ของหมู่บ้านที่สองอ่ะ ถ้าเราไม่มีแปลงเนี่ยเราสามารถปลูกที่นั่นได้ แล้วก็ใช้ปุ๋ย Magic Crop Swap เพื่อให้เกิดผักชนิดพิเศษขึ้นมาเหมือนกันนะครับ ซึ่งผักเนี่ยจะมีผลกับการทำเนื้อเรื่องหลักด้วย เพราะงั้น เรื่องนี้ก็สำคัญเช่นเดียวกันนะครับ แล้วพอ เราได้ผักชนิดนั้นๆมาแล้วเนี่ย เราสามารถปลูกนอกฤดูได้ด้วยนะครับ โดยการใช้ แปลงผัก อันนี้นะครับ มันจะมีถ้าเป็นแปลงฤดูใบไม้ผลิก็สามารถปลูกผักฤดูใบไม้ผลิได้เลยอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะมีแปลงทุกฤดูรวมถึงแปลงของแฟร์ซอยด้วยนะครับ อ่า ประมาณนี้ ต่อไป เรื่องที่เท่าไหร่แล้ววะ เรื่องที่ห้านะครับ เวลาผักโตเนี่ย ไม่ต้องดึงทีละต้นนะครับ เราสามารถใช้ เวทวอร์เทคนะครับ หรือเวทลมเนี่ยในการเก็บผักได้นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ สะดวกสบายโคตร อ่ะ ต่อไปเรื่องเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงนะครับ เนี่ยสัตว์เลี้ยงเนี่ยจะมีค่า ระดับของสัตว์เลี้ยงอยู่นะครับ โดยที่เราซื้อมาตอนแรกเนี่ยจะมีระดับอยู่ที่สามระดับ และสูงสุดอยู่ที่หกระดับนะครับ เราสามารถเพิ่มระดับได้โดยการ กดเนี่ยให้มัน follow เรานะครับ อย่างเช่นกด F ใช่ไหมมันก็สัตว์มันก็จะติดตามเราไปนะครับ แล้วเราก็พามันไป พามันไปที่ไหน พามันไปที่ข้างๆร้านขายสัตว์นะครับ มันจะมีร้านผสมสัตว์อยู่นะครับ อันนี้เป็นร้านขายสัตว์เนาะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นร้านผสมสัตว์นะครับ เราก็มาคุยกับคนนี้ เสร็จแล้วเนี่ย แล้วก็กดไปที่ Animal Breeding Service นะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ย มันจะเป็นร้านค้าสำหรับ คนที่ต้องการเปลี่ยนสีสัตว์เลี้ยงนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดต้องการเพิ่มระดับเฉยเนี่ย ก็เลือกอันบนนะครับ Animal Breeding แล้วก็กด Continue Breeding ไปเลยนะครับ มันก็จะ เอาสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ย มาอยู่ในคอกของทางร้านนะครับ แล้วก็จะอยู่ที่เนี่ยสองวัน อืม สองวันนี้เนี่ยก็ ต่อแล้วอีกสองวันให้หลังเรามากลับมาเอาเนี่ยสัตว์เลี้ยงของเราก็จะเพิ่มระดับไปนะครับ เรื่องที่เจ็ดนะครับ ทุกๆวันที่เดี๋ยวผมเปิดปฏิทินให้ดู เออ นี่นะครับปฏิทินเนี่ยทุกๆวันที่หนึ่งกับวันที่สิบห้าเนี่ยจะมี shipping contract นะครับ หรือว่าคล้ายๆกับออเดอร์ของเมืองนะครับ เนี่ยที่ป้ายแห่งนี้นะครับ เห็นไหม ป้ายตรงนี้นะครับ กดเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะมีอยู่ว่าอย่างเนี้ยต้องการมายองเนสสิบขวดให้ต้อง สามพันนะครับ คุ้มมาก นะครับ ได้เงินประมาณสามเท่ามั้ง อืมแล้วก็มารับอันนี้แล้วก็มาส่งนะครับ ทุกๆสิบทุกๆสองอาทิตย์เนี่ยจะมีให้เรารับได้หนึ่งครั้งนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ เรื่องการฟาร์มแร่นะครับ บางคนเนี่ยเวลาลงเหมืองแล้วอาจจะแบบต้องการฟาร์มแร่เยอะๆ เยอะแบบเกินจำเป็นนะครับ จริงๆไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้นนะครับ เพราะว่า ไม่ใช่หมายถึงแร่สิ หมายถึงพวกเพชรมากกว่า พวกเพชรเนี่ยผมแนะนำให้ฟาร์มแค่ พอใช้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย หลังจากที่ เราอัพอุปกรณ์ไปเยอะๆแล้วเนี่ย มันจะทำให้โอกาส drop เพชรมันจะมากขึ้นนะครับ อย่างเช่นตอนนี้ผมอัพ pickaxe ผมจนเต็มแล้ว ถ้าผมขุดเนี่ยนะ ดูนะครับ เนี่ย เห็นไหมมันจะได้แบบโคตรเยอะ ได้ต้องเก้าเม็ด แล้วดูขุดอันนี้น่าจะได้เป็นสิบอ่ะ อันเนี้ยดูนะ ปาบ ได้สิบสองอันน่ะ นะครับ เพราะงั้นแล้วเนี่ย เวลาฟาร์มเพชรเนี่ยให้ฟาร์มแค่พอเหมาะ พอสมควรนะครับ เพราะว่า เอ่อ ยิ่งเราอัพอุปกรณ์มากมันก็จะยิ่ง drop พวกเพชรเยอะขึ้น เพราะงั้นค่อยมาฟาร์มที่หลังดีกว่านะครับ อืม โอเคงั้นพูดถึงเรื่องเพชรแล้วผมขอพูดอีกเรื่องหนึ่งแล้วกันเกี่ยวกับเรื่องการหาเงินนะครับ สมมุติว่าเราเล่นไปสักพักหนึ่ง เล่นจนจบเหมืองแรกและเหมือง Saltwater จบแล้ว แล้วเราสามารถไปลงเหมืองสอง เหมืองนะอ่ะเนี่ยสมมุติเราไปส่งลงเหมืองสองอันนี้ได้ละแต่ว่าผมแนะนำว่าถ้าจะฟาร์มเงินนะครับให้เรากลับมาฟาร์มที่เหมืองแรกนะครับด้วยเหตุผลที่ผมพูดเมื่อกี้เลยก็คือยิ่งอุปกรณ์เราอัพเยอะมันก็จะยิ่งฟาร์มแร่ได้เยอะ แล้วตอนที่เราไปเหมืองสองแรกๆเนี่ยอุปกรณ์เราสำหรับเหมืองสองเนี่ยมันยังอ่อนอยู่นะครับมันจะฟาร์มเพชรได้น้อยมากเพราะงั้นแล้วให้เรากลับมาฟาร์มเหมืองแรกเพื่อเอาเพชรพวกนี้ไปแปรรูปขายนะครับ อันนี้ก็คือวิธีหาเงินที่ผมใช้นะครับแป๊บเดียวรวย โอเคครับ ต่อไปนะครับ เอ่ออุปกรณ์ของเรานะครับ ยิ่งอัพขึ้นไปสูงเนี่ยจะยิ่งเอ่อสามารถใช้เวทมนต์ได้หรือใช้ skill ได้นั่นเองนะครับ ยิ่งอัพสูงมากๆก็จะยิ่งใช้ skill ได้มากขึ้นด้วยนะครับ ผมจะให้ดูก็สมมติเป็น pickaxe ละกันนะครับ ก็ถ้าเราอัพมาถึงขั้นเหล็กเนี่ยสามารถใช้ skill ขั้นที่หนึ่งได้นะครับ เห็นไหมมันมีบอกอยู่ว่าสามารถกด F เพื่อใช้ Special Ability ของ ของตัวมันได้นะครับ แล้วยิ่งเราอัพมาอีก เนี่ยมันก็จะใช้ mana น้อยลงแล้วก็ถ้าอัพมาถึงขั้นเงินเนี่ยน่าจะขั้นเงินนะครับ จะสามารถชาร์จระดับสองได้ก็คือจะวงกว้างขึ้น แล้วก็ถ้าอัพมาถึงระดับทองเนี่ยก็จะสามารถ ทำวงสูงสุดของมันได้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูอันนี้ขึ้นขั้นหนึ่งขั้นสองแล้วก็ขั้นสามนะครับ นี่ ก็จะใช้ mana เนาะในการใช้ skill นะครับ ก็อย่าลืมใช้กันในการช่วยฟาร์มนะครับถือว่ามีประโยชน์มาก ต่อไปข้อที่สิบเอ็ดนะครับ เอ่อให้เราหมั่นวางเฟอร์นิเจอร์ในบ้านนะครับเนี่ยเฟอร์นิเจอร์แต่ละ อันเนี่ยในหน้าแรกนะครับของ Cozy Furniture เนี่ยมันจะบอกอยู่เห็นปะว่ามันจะบวก status อะไร อืมอย่างเช่นอันนี้ก็สิบอันแรกบวก stamina สิบอันต่อมาบวก mana และสิบอัน หลังเนี่ยก็บวกเลือดนะครับ อืมยิ่งเราวางพวกนี้จะทำให้หลอดเวลาเรานอนตื่นขึ้นมาเนี่ยหลอดเลือดหลอด stamina แล้วหลอด mana เราจะเพิ่มมากขึ้นนะครับอันนี้ค่อนข้างสำคัญเลยนะครับอย่าลืมวางเฟอร์นิเจอร์กันนะครับ โอเค แล้วก็มีคำถามหนึ่งที่คนมักจะถามนะครับก็คืออาหารวัวหาจากไหนนะครับ ก็คืออาหารไก่เนี่ยมันคือการตัดหญ้าทั่วไปมาให้นะครับส่วนอาหารวัวเนี่ย <coughs> อาจจะมีแค่ตัดอยู่แค่นิดเดียวนะครับเพราะงั้นเราสามารถปลูกอาหารวัวเองได้นะครับกดเข้าโหมดก่อสร้างขึ้นมาแล้วก็อันนี้นะครับ ก็จะใช้เศษไม้นะครับใช้ peridot ดิบแล้วก็ใช้เปลือกหอยนะครับในการ craft นั่นเองเนี่ยแล้วเราก็ปลูก อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ตัด อ้าว mana ไม่มี <laughs> แล้วก็ตัดไปให้น้องวัวกิน เนี่ยนะครับ ปลูกรอบนึงก็ได้เพียบแล้ว ประมาณนี้ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เวลาจบเหมืองสองเนี่ย เราจะปลดล็อกฟาร์มแห่งที่สองขึ้นมานะครับ ก็คือฟาร์มตรงนี้ บางคนอาจจะลืมหรือว่า <laughs> ไม่ทันสังเกตนะครับ วิธีการเข้านะครับ ก็คือจากเมืองเอลเว่นนะครับ เดินมาทางเนี้ย มันจะมีป้ายอยู่เห็นปะเขียนว่า Fair Case Fair Case เนี่ยนะครับ ให้เราเดินมาทางนี้ใช่ไหมแล้วปกติมันจะยังไม่มีสะพานนะครับ ให้เรา ใช้เวทไฟนะครับ Fairy Fire อันนี้นะครับ เพื่อจุดเสานะครับ แล้วก็ข้ามไปฝั่งนี้ นะครับผม ผมไม่แน่ใจว่าจุดฝั่งเดียวมันขึ้นหรือเปล่า เพราะตอนผมเล่นนะผมจุดฝั่งนี้ก่อน แล้วผมก็ย้อนไปจุดฝั่งนี้ คือผมใช้วิธีการ กินยาวิ่งไวอะแล้วผมก็กระโดดข้ามไปเลยนะครับ กระโดดข้ามตรงนี้มาเลย <laughs> มันก็เลยแบบไม่รู้ว่าขั้นตอนที่แท้จริงเป็นยังไง แต่แน่ๆก็คือใช้ skill Faerie Fire นี่นะครับ ในการจุดสะพานเพื่อเข้ามา อย่าง ฟาร์มแห่งที่สองของเรานั่นเองนะครับ โอเคครับ ก็น่าจะมีประมาณนี้สำหรับ เรื่องที่จำเป็นต้องรู้ในเกม Fae Farm นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมทุกท่าน แล้วก็ หวังว่าทุกท่านจะชอบกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ ขอบคุณและบ๊ายบายจ้า